กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวช่วงสุดท้ายแล้วนะคะจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจรวมถึงเทรนด์ของโลกที่เราไม่ควรพลาดกับข่าวรอบวันค่ะ
นายประเสริฐ บุญสัมพันธ์ นายกสภามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน แสดงวิสัยทัศน์ในงาน Open House Super LBA 2 เรื่องการ Transform องค์กรในยุคเปลี่ยนผ่านพลังงาน นายประเสริฐกล่าวว่าปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจองค์กรดำเนินกิจการต่อไปได้อย่างมั่นคงและแข็งแรง จะต้องมีการ Transform องค์กร หรือปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งในเรื่องของกลยุทธ์และการบริหารงาน พร้อมทั้งยกตัวอย่างกรณีของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เนื่องจากเป็นธุรกิจพลังงาน ที่มีการอิงราคากลางปรับขึ้นลงตามตลาดโลก ขณะที่สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันมีความแปรปรวน โดยเฉพาะหลังโดนัลด์ ทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ เพราะมีการปรับขึ้นเพดานภาษีนำเข้าหลายรายการ ขณะที่ไทยกำลังเผชิญปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ ตลาดเงินทุนหายาก กำลังซื้อไม่เพียงพอ ปตท.จึงต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการปรับกลยุทธ์การลงทุนครั้งใหญ่ เพื่อรับมือกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น โดยการต่อยอดขยายธุรกิจให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดในปัจจุบัน นายประเสริฐยังมองว่ามีอีกหนึ่งความท้าทายของปตท.คือการบริหารงานที่ยากกว่าบริษัทเอกชน เนื่องจากมีผู้ถือหุ้นจำนวนมาก จึงมีความเห็นค่อนข้างหลากหลาย ดังนั้นผู้บริหารจึงต้องมีความหนักแน่น มีแผนเป้าหมายที่ชัดเจน ทำให้ผู้ถือหุ้นมีความเชื่อมั่น เพื่อให้การบริหารงานสามารถเดินต่อไปได้